สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเดิม กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระทั่วไปอีกเช่นเดิม พี่ๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกดติดตาม ช่องผู้สาวพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจองค์ไหนสามารถ แอดไลน์มาที่ลิงก์ตาลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะพี่ จะมีลิงก์อยู่กด กดลิงก์มาได้เลยนะคะ แอดไลน์มาถามเราได้เลยขอรูปเพิ่มเติม หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า สาม หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง นะคะ ยินดีรับทุกสายนะคะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลย องค์แรกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ ด้านหลัง มา องค์ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปปิดตา องค์ปิด องค์ต่อไปปิดตาหลวงพ่อแก้ว มี มีทองแปะอยู่ด้วยนะพี่ ด้านหน้า ด้านหลังก็มี ประมาณนี้นะคะ อ่า องค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อโต หลวงปู่โต ปิดตาหลวงปู่โต เป็นเนื้อผงนะคะ เนื้อผง ปิดตาหลวงหลวงปู่โต วัดประดู่ฉิมพี เป็นเนื้อผงนะพี่ อ่ะ องค์ต่อไปเป็นระฆัง ระฆังหลวงพ่อทบ อืม ระฆังหลวงพ่อทบ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ อ่า ขอรูปเพิ่มเติม แอดไลน์มานะพี่ แอดไลน์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า สาม หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง นะคะ ทางเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ทางเราจัดส่งของทุกวัน แพ็คของส่งทุกวันตามรอบนะคะ ตามรอบวันนะคะ อ่า องค์ต่อไปเป็นลูกอมค่ะ ลูกอม ลูกอมหลวงพ่อทับนะคะ ลูกอมหลวงพ่อทับ วัดอนงนะคะ ลูกอมเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ คุยกันในไลน์นะคะ แชทกันคุยกันในไลน์ได้เลยนะคะ ขอรูปเพื่อความชัดเจนนะพี่ นี่เลยนะคะ อ่ะ องค์ต่อไปเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกัน มีสององค์นะพี่ ปิดตาหลวงหลวงปู่โต๊ะ เป็นเนื้อผงนะคะ อ่า แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง อ่าองค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นเหรียญ เป็นเหรียญเก่านะคะเหรียญเก่า เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะเหรียญเก่านะคะพี่ แบบนี้เลยค่ะเก่าจริงๆด้านหน้าด้านหลัง องค์ต่อไปนะคะองค์ต่อไปเป็นพระกุ พระกุหงสุพรรณนะคะพระกุ นี่เลยแบบนี้เลยพี่ ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่ แบบนี้เลยค่ะ อ่ะองค์ต่อไปพี่ องค์ต่อไปเป็นเหรียญ องค์ต่อไปเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่น รุ่นแรกนะคะ นี่ แบบนี้เลยพี่ เหรียญอาจารย์ฟั่น เนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดงรุ่นแรกจริงๆเก่าจริงๆ อ่ะองค์ต่อไปพี่ องค์ต่อไปเป็นซุ้มกอเนื้อดินกำแพงเพชร นี่เลยค่ะแบบนี้เลยด้านหน้าเป็นอย่างนี้เลยพี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์มานะคะพี่เพื่อความชัดเจนคุยกันในไลน์นะคะ อ่าราคาเป็นกันเองนะคะแบ่งปันปล่อยได้ก็จะปล่อยนะคะ อ่าองค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นปิดตาปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่มีทองแปะ เต็มเลย ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พิมพ์ปั้นนะคะพี่ นี่แบบนี้เลย อ่ะองค์ต่อไปพี่องค์ต่อไปเหรียญหลวง เหรียญลุงเหรียญหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะพี่ ด้านหน้า อ่ะองค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นจอบ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะว่าด้านหน้านะเป็นอย่างนี้นะพี่ด้านหลัง ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ จอบใหญ่หลวง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรจังหวัดเดียวกับแม่ค้านี่แหละแม่ค้าก็อยู่พิจิตร ขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาทางเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะไม่มีนะคะพี่ อ่าองค์ต่อไปพี่องค์ต่อไปเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลม เหรียญเก่าเหรียญหล่อเหรียญโบราณมากๆมาด้านหลังเป็นอย่างนี้ด้านหน้า add ไลน์มาคุยกันนะคะพี่ add ไลน์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะคะ อ่ะองค์ต่อไปพี่ รูปถ่ายหลวงพ่อกวย รูปถ่ายหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามค่ะสวยๆแบบนี้เลยพี่หลวงพ่อกวย ด้านหลัง ด้านหลังมียันด้วยนะพี่ นะคะแบ่งปันนะคะ add ไลน์มาถามราคาขอรูป ได้นะพี่สะดวกสะดวกคุยค่ะสะดวกสะดวกจริงๆหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะพี่ อ่ะองค์ต่อไปพี่ องค์ต่อไปเป็นเสือหลวงพ่อวง เสือหลวงพ่อวงเนื้อทองแดง นี่เป็นเนื้อทองแดงเลยนะพี่เนื้อทองแดงจริงๆ เสือหลวงพ่อวงนะคะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ ขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ เสือหลวงพ่อวงอ่ะองค์ต่อไปหลวงปู่ทวดพี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รูปหล่อ ด้านหน้า ด้านหลัง ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี พระเครื่องที่กดติดตามช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ทางเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ เราแพ็คของส่งของจริงๆทุกวันจริงๆพี่ นี่ส่งรอบส่งรอบต่อรอบนะคะส่งจริงๆนะพี่ นี่ประมาณนี้เลย หลวงหลวงปู่ทวดนะพี่ใครสนใจ add ไลน์มานะจ๊ะ อ่ะองค์ต่อไปพี่ องค์ต่อไปปิดตา ปิดตาท้ายย่าน นี่แบบนี้เลย ปิดตา อ่ะองค์ต่อไปพี่ องค์ต่อไปศิวลีหลวงพ่อกวยนะพี่ นี่ เป็นแบบนี้เลยพี่ ข้างหน้า และด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะพี่เพื่อความชัดเจน เรามาคุยกัน add ไลน์มาคุยกันได้นะคะสอบถามเรื่องพระเครื่องนะคะ ยินดีตอบนะคะพี่ นี่แบบนี้เลยนะคะศิวลีหลวงพ่อกวยนะพี่แบบนี้นะคะ ด้านหน้า ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะองค์ต่อไป องค์สุดท้ายนะพี่เหรียญหลวงพ่อฉุย เหรียญหลวงพ่อฉุยเหรียญรุ่นแรกวัดคงคารามนะคะจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ นี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ข้างหน้า ด้านหลัง เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เหรียญเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกวัดคงคารามนะคะจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะพี่ อ่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาถามกันได้เลยนะคะ อ่ะ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ สนใจพระเครื่ององค์ไหน add ไลน์มาถามตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะหรือโทรมาก็ได้ เบอร์ศูนย์ หก สอง เก้า สาม หก เจ็ด แปด สอง หนึ่งนะคะ สุดท้ายต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่กดติดตามช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี ต่อไปสวัสดีค่ะ